ไม่อยากจะแนะนำว่าควรจะต้องนอนร้องไห้ทุกคืนกับ คำว่าเมียน้อยนะคะ
เมียน้อย
เพราะว่า
ตรงนี้ทำใจไงคุณหมอ
ก็มีใครจะรู้ว่านอกจากเขากับสามี
อืม
ทำไมเขาจะต้องไปทุกข์ระทมตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะ
อืม
เพราะว่าเขาจะต้องไปโหยหาต้องการให้สังคมยอมรับเนี่ยสังคมยอมรับแล้วช่วยอะไรเขาได้
ช่วงติวรักเต็มร้อย
รักไม่เต็มร้อยเพราะว่าอยู่ในฐานะของเมียน้อยนะคะ
โอ้โหคล้องจองกันเลยนะ <laughs>
เขาบอกว่าดิฉันไม่ต้องการทำตัวเลวเหมือนเมียน้อยในทีวี ท่านคงว่างนะคะดูละครบอกว่าไม่เคยต้องการแย่งเขามาเป็นของดิฉันเลยแต่ตรงกันข้ามกับมีความสุขที่เห็นเขาอยู่กับครอบครัวและลูกๆถ้าเขาเป็นคนที่ไม่รักครอบครัวก็คงไม่คบกับเขาไม่เคยเรียกร้องให้เขามาอยู่ไม่เคยขออะไรทั้งสิ้นทั้งเรื่องเวลาและเงินทองการเอาใจใส่ขอแค่รู้ว่าเขายังรักเราอยู่ก็มีความสุขแต่ไม่อยากเป็นเมียน้อย
อืม อืม โอ้ยังมีเมียน้อยอย่างนี้อีกเหรอ โอเคครับ
คำถามนะคะคือว่าจะทำอย่างไรดีคะรักเขามากอยากให้สังคมยอมรับว่าการที่ใครสักคนยอมขึ้นชื่อว่าเมียน้อยเนี่ยไม่ได้ต้องการเพียงภายนอก
อืม
แต่ผู้หญิงคนหนึ่งรักผู้ชายคนหนึ่งด้วยใจจริงๆนอนร้องไห้ทุกคืนเมื่อนึกถึงคำว่าต้องเป็นเมียน้อยนะคะถ้าภรรยาหลวงทราบเขาจะยอมรับได้หรือไม่ควรทำอย่างไรเพราะเคยคิดจะเลิกก็เลิกไม่ได้ไม่มีใครที่ดีกับดิฉันเหมือนสามีและดิฉันโตมาในสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีใครสนใจผู้ชายคนนี้เขามาทั้งดูแลทั้งห่วงใยทั้งเอาใจใส่
โอ้โห
ก็ก่อนอื่นต้องขอชมคุณที่ถามนะคะว่าเป็นคนดีนะคะที่ไม่คิดไปทำลายครอบครัวเขา
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เข้าใจอย่างมากเลยค่ะว่าสิ่งที่เขา ยอมแลกเนี่ยคือการมาเป็นภรรยาน้อยเนี่ยเพื่อให้ได้ความรักความเอาใจใส่จากผู้ชายซึ่งเราก็พบอยู่ประจำนะคะว่าภรรยาน้อยนี่จำนวนไม่น้อยนะคะมีความต้องการตรงนี้แล้วก็ไม่สามารถจะได้จากผู้ชายอื่น
ครับ อืม
ก็มาเจอคนนี้แหละแต่ว่าเขามีครอบครัวแล้วก็ยอมแลก
ครับ
นะคะแต่ประการที่สองที่บอกว่าอยากให้สังคมยอมรับเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้
ยากนะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ยอมรับสภาพที่ตัวเองเป็นแล้วก็ไม่ต้องไปห่วงว่าสังคมจะยอมรับหรือไม่
ยาก
ค่ะ
โอ้โหคุณหมอนี่พูด
นะคะ
ตรงมันไม่มีทางอื่นจริงๆมันก็ต้องอย่างนี้แหละใช่ไหม
ค่ะเขา
มันไม่มีทางเลี่ยงอย่างอื่นแล้ว
แล้วตัวเองยอมรับก็พอแล้วนะคะตัวเองก็ยอมรับก็พอแล้วแล้วก็รู้นี่ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่
ครับครับ จะไปแคร์อะไรกับคนอื่น
ก็ได้สิ่งที่ต้องการแล้วก็ไม่ได้ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนใช่ไหมครับเพราะตราบใดถ้าไม่ไปอาละวาดภรรยา
อืม อืมอืม
ค่ะ
หลวงใช่ไหมคะ
อืม
ภรรยาหลวงก็ไม่มีความทุกข์อะไรมันก็ไม่มีใครเดือดร้อนจากการกระทำของเขาเลยทุกคนได้หมด
ค่ะ
แต่ก็ไม่อยากจะแนะนำว่าควรจะต้องนอนร้องไห้ทุกคืนกับ คำว่าเมียน้อยนะคะเพราะว่า
เมียน้อย ตรงนี้ทำใจไงคุณหมอ
ก็มีใครจะรู้ว่านอกจากเขากับสามี
อืม
ทำไมเขาจะต้องไปทุกข์ระทมตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะ
อืม
เพราะว่าเขาจะต้องไปโหยหาต้องการให้สังคมยอมรับเนี่ยสังคมยอมรับแล้วช่วยอะไรเขาได้
จริงจริง
เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแท้ๆจริงไหมคะถ้าตราบใดที่เราไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วมันก็เลยเถิดถึงมาป่านนี้แล้วแต่อยากจะแนะนำคนที่ยังไม่ได้อยู่ในสภาพอย่างนี้นะคะ
จริง ครับ
ว่าไม่ให้ตกอยู่ในสภาพอย่างนี้ก็คือว่าความรักความอบอุ่นของเราเนี่ยไม่ได้จำเป็นจะต้องได้จากผู้ชายเสมอไปไม่ต้องไปจำเป็นจะต้องไปเลือกผู้ชายที่เขามีเจ้าของแล้วแล้วก็มาอยู่ในสภาพอย่างนี้
อื
ลืมตัวเราเองไปแล้วเหรอคะว่าเราเนี่ยสามารถจะรักและดูแลตัวเราเองได้ไม่แพ้ใคร นะคะ
อืม
ไม่ต้องไปเอาจากคนอื่นหรอกที่มันมีข้อห้ามอย่างเงี้ยทำให้มีปัญหามากเปล่าๆเราก็ดูแลตัวเราเองได้เราก็รักตัวเราเองได้นะคะ
เราต้องพึ่งตัวเราเองให้ได้นะฮะส่วนความรักของสามีถึงเขาจะมีตำหนิบ้างอันนั้นก็ถือว่าเป็นกำไรของชีวิตอย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณหมอนะประมาณนั้นนะครับ
คือคิดว่าอย่างนี้ค่ะคือคนเราไม่มีใครสมบูรณ์แบบอยู่แล้วคือทั้งตัวเราและก็คนอื่นนะคะถ้าแต่งงานกันไปแล้วเลือกกันไปแล้วก็ควรจะปรับตัวให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ครับ
นะคะถ้าจุดที่ด้อยเนี่ยมันไม่ได้แหมรับไม่ได้เลยคือเช่นทำร้ายทุบตีอะไร
โอ้
ทำให้ชีวิตเราตกอยู่ในอันตรายเราอาจจะตายได้อย่างนี้มันก็ยอมไม่ได้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็ควรจะยอมกันนะคะ
ครับ ครับชัดเจนนะฮะ